สวัสดีครับวันนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิด ในราศีกรกฎนะครับประจำเดือนเมษายนปี 2562 นะครับ มาดูกันว่าดวงการงานนะครับการเงินสุขภาพรวมไปถึงความรักเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะครับ มาดูใบแรกกันเลยครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎ ใบแรกการเงินนะครับ การเงินนะครับตก Justice นะครับ Justice ก็ไม่น่าจะลำบากนะครับJustice หมายถึงความละเอียดอ่อนความพอดีนะครับการพิพากษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยก็สามารถควบคุมเรื่องการเงินได้นะครับเลือกได้ว่าจะให้มันไปในทิศทางไหนนะครับถ้าท่านใช้แบบฟุ่มเฟือยไม่ระมัดระวังนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะ Justice เนี่ยหมายถึงการพิพากษาด้วยนะครับแต่ถ้าโดยรวมเนี่ยดูในเรื่องของพื้นฐานการเงินเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะ Justice เป็นไพ่ที่มีค่อนข้างมีกำลังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ดูแล้วนะครับเรื่องการเงินยังมีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ต้องไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ การเงินเดือนนี้ดูแล้วยังผ่านไปได้แบบสบายๆสำหรับกรกฎนะครับมาดูการงานกันบ้างนะครับ โอ้โห แหมถ้าสลับไพ่กันสักนิดนึงน่าจะดีนะครับ การงาน10เหรียญเลยนะครับ10เหรียญหมายถึงอะไร หมายถึงช่วง ของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรดีก้าวหน้านะครับถ้ามองเรื่องการเงินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของมรดกนะมรดกตกทอด การเงินช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มีเงินใหม่ๆเข้ามาในมือนะครับถ้ามองถึงเรื่องการงาน10เหรียญตกการงานเนี่ย กรกฎก็มีแนวที่จะก้าวหน้ามีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าได้ในช่วงเดือนนี้นะครับงานที่ลงมือทำมาจากเดือนกันก่อนเดือนนี้นะครับมีโอกาสสำเร็จหรือได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่ลงมือทำมาในอดีตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ดูแล้วการงานนะครับช่วงนี้ค่อนข้างดีคนที่ตกงานหรือมีปัญหาเรื่องการงานได้รับการแก้ไขนะครับคนตกงานก็มีโอกาสได้งาน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีในเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ มีความคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับงานก็สามารถลงมือทำได้นะครับ มาดูความรักกันบ้าง Emperor นะครับจักรพรรดิ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีอีกหนึ่งใบนะครับ Emperor เรื่องของครอบครัวผมว่าค่อนข้างดีนะครับเดือนนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคนที่มีปัญหากันอยู่ในอดีตก็สามารถแก้ไขหรือปรับความเข้าใจกันได้นะครับเดือนนี้ก็ดูแล้วยังราบรื่นอยู่ในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วส่วนคนที่ ยังไม่มีคู่นะครับถ้ารักใครชอบใครนะครับผมว่า ถ้ากล้าพูดสักนิดนึงไม่ใช่เรื่องยากนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ Emperor เป็นไพ่ที่ มีกำลังค่อนข้างดีเป็นถึงจักรพรรดินะครับมีความสามารถนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เรื่องของความรักดูแล้ว ค่อนข้างดีในเรื่องของครอบครัว คนที่ยังไม่มีคู่นะครับถ้าสนใจใครอยู่ขอให้กล้าพูดเท่านั้นเองนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพกับการงานไม่ใช่สุขภาพกับการเดินทางกันบ้างครับ สุขภาพการเดินทางนะครับได้คิงแหมได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับกรกฎ คิงนะครับคิงดาบ หรือพระราชาถือดาบนั่นเองก็เดือนนี้ เรื่องของสุขภาพผมมองว่าอาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามามั่งนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะดาบก็เป็นเรื่องของอุปสรรคแต่โดยรวมแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับไม่น่าเป็นห่วงก็เดือนนี้ก็ยังดูแล้วแข็งแรงสมบูรณ์ดีคนที่นะครับมีโรคประจำตัว ก็ดูแลตัวเองดีๆก็มีโอกาสที่จะปรับตัวดีขึ้นได้ส่วนการเดินทางอุบัติเหตุผมว่า ไม่น่าจะมีนะครับถึงมีก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็เดินทางกันอย่างระมัดระวังนะครับเดือนนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่กรกฎค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับความรักหรือสุขภาพก็ยังดีอยู่ถึงจะมีก็เล็กๆน้อยๆเข้ามาไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ครับสำหรับไพ่ของคนที่เกิดในราศีกรกฎวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ